คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ Export ตัวไฟล์ให้มันเป็นตัวคลิปกันนะครับ สวัสดีครับ ผมพิชจาก iPitch Channel นะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บทเรียนบทที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ ที่อุตส่าห์ทนเรียนกันมาถึง สิบเอ็ด บทนะครับ เป็นบทเรียนสุดท้ายของบทเรียนใหญ่ที่สองนะ ว่าด้วยเรื่องของการตัดต่อเบื้องต้นเนี่ย ถ้าใครฟังมาถึงบทเรียนนี้แล้วเนี่ย ผมก็ถือว่าสามารถตัดต่อเบื้องต้นคร่าวๆได้แล้วนะครับ ซึ่งบทเรียนนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการ export ไฟล์ออกมานะครับ คือตัวไฟล์เวลาเรา edit เนี่ยมันก็จะอยู่ใน library ของเรานะครับ ทีนี้พอเราจะทำให้มันออกมาเป็นคลิปนะครับ อย่างเป็น .เอ็ม พี โฟร์ หรือ .mov อย่างเงี้ยครับ เราก็จะต้องทำการ export มันออกมานะครับ หรือบางคนอยากจะได้ตัวคลิปบางส่วนเนี่ยไปทำเป็นตัวปก YouTube อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับผม ในหน้าจอนี้เนาะสมมุตินะครับ ผมจะ export ตัวคลิปนี้ทั้งคลิปของผมนะครับ ยาวทั้งหมดนะหนึ่งนาทีเก้าวินะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเป็นไฟล์แล้วก็ share นะครับ แล้วก็กด Master File เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ อ่า นี่นะ อันนี้ก็เราสามารถเอาเมาส์ไว้เลื่อนนะครับ ดู preview คร่าวๆได้นะครับ ทีนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดเป็น Master File อันนี้เนาะ มันก็จะเป็น .เอ็ม พี โฟร์ ให้เรานะครับ อ่า เราก็มาเลือกความมาเลือกขนาดของมันนะครับ ในหน้าตรง setting อันนี้นะครับ ก็เลือกเป็น better quality นะครับ แล้วก็ใส่ขนาด resolution ตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ก็กด next ไปนะครับ มันก็จะมีชื่อไฟล์ ถามว่าเราจะเซฟตรงไหน แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์ว่าอะไร แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ แล้วก็กด save นะครับ มันก็จะทำการ export ตัวไฟล์ออกมานะครับ อันนี้เนาะ อ่า โอเค ก็แค่นี้นะครับ จบแล้วบทนี้ <laughs> จริงๆแล้วสามารถ export เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เนี่ยครับ กดไฟล์ share นะครับ ทีนี้เราสามารถเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่าเอาเป็น Apple device หรือเป็นอะไรก็ได้นะ เช่น อ่ะ ถ้าเป็น Apple device หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ย นี่นะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้เนาะ อ่า นามสกุลมันก็จะเป็น เอ็ม โฟร์ วี นะครับ อ่า ตรงนี้นะ เราก็มาเลือกเป็น better quality แล้วก็ปรับไซส์เหมือนเดิมนะครับ ก็กด next แล้วก็ save ออกมาได้เลยนะครับ หรือถ้าเราอยากจะ export ออกมาเป็นภาพนะครับ อยากได้ภาพนี้เนี่ย เอาไปทำปก YouTube นะครับ เราก็กดอย่างนี้นะ ไฟล์ share save current frame ถ้าเกิดของใครยังไม่มีอันนี้นะครับ ก็ให้กดไปตรง add destination ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้ทิ้งให้ดูนะ ทีเนี้ยพอเราเข้ามา add destination นะครับ มันก็จะมีคำว่า save current frame อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราลากมันมาวางตรงนี้เนาะ ทีนี้ให้มาปรับตรงนี้นะครับ เป็น เจ พี จี หรือจะเลือกเป็นไฟล์ตามที่เพื่อนอยากจะได้กัน เป็นเนี่ย มันจะมี หก นามสกุลนะครับ เราผมนะก็เลือก JPEG นี่แหละ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็กดปิดอันนี้ไปเนาะแล้วก็กดใหม่ไฟล์ share แล้วก็มันจะขึ้นละ Save Current Frame คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอเหมือนเมื่อกี้นะครับ กดไปที่ Setting เนี่ย มันก็ขึ้น JPEG ให้เรา auto แล้วนะครับ ทีนี้เรากด next ได้เลยนะ แล้วก็เซฟออกมาเนาะ มันก็จะเป็นไฟล์รูปออกมานะครับ เราสามารถเอาไปทำ process ต่อได้เลยนะครับ ก็คือไปแต่งต่อใน Photoshop หรือโปรแกรมทำภาพอะไรที่เรามีก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะทำตัวปกให้จบอยู่ใน Final Cut เองเนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์ข้างบนนี้ไว้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดไปดูในการ์ดข้างบนในช่อง YouTube ได้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ถ้าใครมีคำถามมีคำแนะนำอะไร สามารถติชมหรือว่าแนะนำอะไรเงี้ยผ่านทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะให้ทำคลิปแนวไหนเนี่ยก็บอกกันมาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ที่เป็นบทเรียนบทที่ สิบเอ็ด เนี่ยผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันบทต่อไปเนี่ยเป็นการปรับแต่งตัวคลิปของเราให้มันดู professional มากขึ้นประมาณนี้นะครับ ด้วยการแต่งสีแต่งเสียงอะไรเงี้ยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ